สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai by นางพี่น้องกินวนไปเฮ็ดงานวนไปพี่น้อง เปิดเสียงโดย รายการโดยเพลงนะพี่น้องเพลงเจ้าของ ยูทูบเบอร์น้องใหม่มาขอแรงใจ จากพี่น้อง FC เสียงจากสาวคนนี้คือหลานเจ้าพ่อพระลานชัย จากเมืองร้อยเกินมาขอแรงใจ ฝากเสียงเป็นกลอนลำเพลิน สาวจากเมืองร้อยเกินขอฝากลำเพลินให้เอาที่สบายใจ มักเฮ็ดหยังเฮ็ดนะพี่น้องมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินพี่น้องอย่าว่ากันคันว่ากันมันบ่สำบายใจพี่น้องเมนูนำเสนอนะพี่น้องมัน <laughs> ผัดตับไก่ใส่ขิงพี่น้องแซ่บว่นไปพี่น้องแลนกินคือเก่าพี่น้อง10 นาที ก่อนกินเขาก็มาเดินก่อนจังมานะพี่น้องนะสไตล์ Ow-Ti-Sabai-Jai by นางเป็นสิพี่น้อง ก้มกราบบูชาลูกขอวันทาเจ้าพ่อพลันชัยฝากเอาที่สบายใจหลานน้อยจากเมืองร้อยเกินทั้งกินทั้งร้องทั้งลำวอนพ่อช่วยดล เมตตาอีกคนยูทูบเบอร์น้องใหม่ให้อยู่ในวงการ <laughs> ได้โปรดปราณี FC พอให้มีแรงใจ เป็นแฟนหญิงชายส่งเสริมช่วยเหลือเจือจุนสาวเมืองร้อยเกินคนนี้จะไม่ลืมพระคุณ ที่ยังการุณให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ <laughs> ม่วนอยู่ผู้เดียวพี่นาง <laughs> แต่งเองพี่น้องเพลงแต่งเองเขาก็ต้องอันนี้จักหน่อยโฆษณาจักหน่อยพี่น้องโอเคพี่น้อง <laughs> ม่วนม่วนไป โอ้ยเดชายเดชายขอผู้ใดอุ้มสู้อยู่ทรงขอผู้ใดอุ้มสู้อยู่ทรงขอให้ดังโป่งโป่งคือดำดังเขาฝากแน่เจ้าน้ำแน่จากคนสาวจากเมืองไร้เกิดให้ซอยบุญนุนคำฝากเสียงลำเทิงกินเทิงร้องฝากเสียงลำเทิงกินเทิงร้องเป็นจังหวะทำนองให้ดังก้องกว่าเก่าคนได้ซาได้เว้าดังก้องทั่วอีสานฝากในเด้อท่านยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝากเอาที่สบายใจสิบ่ลืมพระคุณท่าน สิบ่ลืมพระคุณท่าน <laughs> ม่วนพี่น้องม่วน แต่งเองพี่น้องดีใจหลายพี่น้องสู้ๆแต่งเองเลย3เพลงฝากติดตามด้วยพี่น้องทาง YouTube เมื่อแรกสิร้องเพลงนี้พี่น้องช่วงคาราโอเกะสิร้องเพลงเจ้าของในราคาเอาที่สบายใจพี่น้องมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมักกินหยังก็เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดกินอย่าว่ากันคันว่ากันมันความดันขึ้นพี่น้องมาโซย <laughs> ม่วนอยู่ผู้เดียวพี่น้อง คันมีหมู่แห่งสิคักก็ดี <laughs> อย่าหัวซาพี่บ่าเด้อพี่น้องคนพอกระเทินหรือสิเอิ้นคนบ่เต็มบาท <laughs> มีคนก็ไปคอมเมนต์ใน YouTube พี่น้อง <laughs> ว่าสิเศร้าแต่งเพลงคือสิเศร้าบ่ได้พี่น้องสิแต่งหยังวะติ สิแต่งเพลงอีกต่อไปพี่น้องน้ำตาหล่นบน YouTube แล้วพี่น้อง <laughs> บ่ได้เสียใจที่พี่น้องดีใจพี่น้องคนเขาไปคอมเมนต์ใน YouTube ดีใจจริงๆนะก็ได้สิน้ำตาหล่นบน YouTube พี่น้อง น้ำตาหล่นนี่หมายถึงดีใจพี่น้อง <laughs> เห็นคนไปคอมเมนต์พี่น้องได้สิแต่งว่าสิเศร้าบ่เศร้าพี่น้องบ่เศร้าหรอกสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารพี่น้อง <laughs> ก็จะมีเพลงต่อๆไปได้พี่น้องที่แรกคิดว่าจะเอา3เพลงก็เพราะมันปวดหัวบัดนี้นั่น มีไอเดียอีกพี่น้องมีความคิดอีกว่า น้ำตาหล่นบน YouTube <laughs> เข้าไป YouTube ไปเบิ่งน้ำตาหล่นพี่น้อง <laughs> ดีใจพี่น้อง <laughs> ปลื้มพี่น้องปลื้ม <laughs> มี FC เลยดิบ่ธรรมดาดิพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang บ่ธรรมดาพี่น้องทั้งกินทั้งร้องฝากในเด้อพี่น้องยูทูบเบอร์น้องไหม <laughs> มาบัดนี้อย่าบอกเราอย่าห่างแลน แลนกินคือเขาพี่น้อง บ่กินหลายบ่กินโดนออกมานี่สิกินจัก อีก5 นาทีพี่น้อง5 นาทีก็พอแล้ว สวยใส่สวยใส่แล้ว ยามมื้อแลงก็สิเป็นช่วงคาราโอเกะเด้อพี่น้องยามวันอาทิตย์ก็สิเป็นช่วง ไลฟ์สด Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ไลฟ์สดทาง Facebook เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กินแล้วไปเฮ็ดงานพี่น้อง แซ่บ หอมขิง เป็นเมนูอ่อนเนาะ <laughs> ม่วนอยู่เดียวพี่น้องเอ้ย คนไกลบ้านพี่น้องบ่มีหมู่ เว้าบ่มีเวียกบ่มีหมู่เว้าเฮ็ดไปซั่นล่ะ ครับ มีเพลงเป็นของเจ้าของแล้วก็สิร้องซุมื้อเด้อพี่น้อง ร้องของเจ้าของนี่ละบ่ร้องเพิ่นหรอกคันบ่ร้องมันสิดังบ่ <laughs> ดังแต่ก็เปิดให้แฮง <laughs> สิคิดหาคำก่อนพี่น้อง น้ำตาหล่นบน YouTube <laughs> มันบ่บาดเนี่ย <laughs> เอาคิดยากเด้อ จะเอาคำไหนมาเว้านะบัดนี้ <laughs> คำนั้นเอาใจไหนอยู่ ตื่นยามมื้อเช้าเนาะ ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หาแต่แนวกิน อันนี้เอาเป็นเกริ่นก็ได้นะ <laughs> ว่าสิเซาก็เซาบ่ได้จั่งซี้นะ ประมาณว่า ว่าสิเซาก็เซาบ่ได้ เข้าไป YouTube ก็ไปเห็นคนมากดไลก์กดแชร์จั่งซี้ก็ดีใจจั่งซี้นะ <laughs> เอาแล้วบาดนี้สิมีเต้ยโศกแล้วพี่น้อง เอาที่สบายใจเต้ยโศกพี่น้อง ผัดหลาย ผัดพะโล้ ตับแพ็คหนึ่ง แนวใส่ก็สิมีพริกหยวกเรื่อง พริกหยวกก็มีขิงมีหอม มีคนมาคอมเมนต์ใน YouTube พี่น้อง ก็เลยเกิดไอเดีย ไปแต่งอีกจักเพลงหนึ่ง น้ำตาหล่นบน YouTube ดีใจเนาะ <laughs> น้ำตาหล่นใส่ ตรงบน น้ำตาหล่นบน YouTube <laughs> เฮ็ดไปพี่น้อง มันไปหล่นใส่สมอง น้ำตาหล่นบนเฟซบุ๊กก็ได้พี่น้อง <laughs> บ่อนอกหักดิ บ่ได้เงินข่อยดอก อาจารย์นักแต่งเพลงทั้งหลาย <laughs> คันมีกลอนม่วนๆ สิซื้ออยู่พี่น้อง กลอนที่มันใช่ ฟังแล้วที่มันใช่ ทำนอง ลืมเฮ็ดไข่ดาว สามเพลงดนตรีมากเหมือนเลยพี่น้อง ลำเตยลำเพลิน ลำขอนแก่นม้วนม้วนอาทิตย์หน้าพี่น้องอาทิตย์หน้า ลำของคำ มักเกินมัน อันนี้ มึงจะฟังจังหน่อยบ่ ฟังจังหน่อยเนาะ <laughs> ขาเวลาพี่น้องขาเวลา หน่อยๆ โฆษณาหน่อยๆหนึ่งพี่น้อง ฟังแตะดนตรีบ่ ขอนแก่นนะพี่น้องม่วน <coughs> หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง <laughs> อันนี้เป็นตัวอย่างมันพี่น้อง <laughs> ที่ว่าเจ้าของมาท่านได้ลองใส่เอาแต่เสียงไปลองใส่สิ เป็นตัวอย่างไม่ได้พี่น้องบ่ท่านได้เสร็จสมบูรณ์นะพี่น้องเด้อ ฟังพี่น้องฟังดนตรีอุ้ยแบบผากเลยดนตรี ดนตรีมันเสียงปลอมพี่น้องเสียงปลอม
อันนี้ ขยายก่อนไปตามเรื่อง ถ่ายวิดีโอออกอากาศ หาดวงดีวาสนาส่งให้ คงสิได้ล้านวิว ลำบอกหมดทุกหมู่บ้านเขตดินดินตำบล ทั้งอำเภอทุ่งเขาหลวง ทั่วร้อยเอ็ดเฮา นี้ ฝากในเด้อพี่น้องเอาที่สบายใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ แม่เด้อลุงป้า ดีบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่เจ้าวาดบ่ให้ อภัย ข้าผู้ว่าก่อน นามก่อนผู้ข้าเพียรนภาเป็นซื่อ ขอให้จำชื่อไว้ไปหน้ายาสลง บ้านก็อยู่ทรงทรงอำเภอทุ่งเขาหลวง บ้านไว้ลืมตำบลมาบ้าให้ไปหามาแวะ แวะไปกินข้าวน้ำสาแล้วจังค่อยกาย เชิญพ่อแม่น้องอ้าย ไปแม่ยามทำหา เพียรนภายินดีต้อนรับผู้สุขคนเด้อพี่น้อง
โอเคพี่น้อง ปิดท้ายด้วยเพลงนี้นะพี่น้อง มักก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยพี่น้อง สับข่าสับตะไคร้ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ทาง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ
ในนามยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai แน่เด้อพี่น้อง ฝากผลงานกินไปลำไป
มื้อนี้เพียรนภาสิบ่ร้องนะพี่น้อง <laughs> ให้ของปลอมร้อง
ถ้าหากสิให้สบายใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์
อู้ เผ็ด
ที่แน่ๆ แน่ๆ ข้อยเป็นคนมักม่วน ที่แน่ๆ ข้อยนี่เป็นคนมักม่วน ความสามารถล้วนๆ บ่ได้ก๊อปปี้ผู้ใด ก็อยากได้ อยากดังคือเขา ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai แน่เด้อพี่น้อง อยากเห็นเด้ อยากเห็นล้านวิวคือเขา คันบ่ดังข้อยก็บ่เซา สิเฮ็ดจนเฒ่าจนแก่ เป็นยูทูบเบอร์มันก็บ่ยากเด้ออีแม่ อัดคลิปลงเฟซก็ฝากให้คนซอยแชร์ ที่จะให้ดีแท้ๆ ไปกดแชร์กดไลค์
มักโซ่ไข่
ตาไก่ ตาไก่หัวสิงไก่กิ้งก่า วาสนาส่ำนี้สิพอได้แน่บ่น้อ นกจอกก็วอนเจ้าพ่อพลันชัย
ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai แน่เด้อพี่น้อง โอเคพี่น้อง <laughs> พ้อกันคาราโอเกะมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ กับวันอาทิตย์ไลฟ์สดนะพี่น้อง เฟซบุ๊ก Ow-Ti-Sabai-Jai เฟซบุ๊กพี่น้อง ไลฟ์สดตอนทางเมืองไทยเข้าบ่อนนะคะพี่น้อง เมืองไทยเข้าบ่อนพี่น้อง ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มทางเมืองไทย โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ปุนปุนพี่น้อง